นะครับ
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namokārappabhāvena
ครับ ขอเสียงปรบมือนะครับ ให้กับผู้แสดงในชุดรำนะฮะ เทพบันเทิงนะครับ
พิธีการบวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแห่งอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ณ โอกาสบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ถวายพวงมาลัย ต้นโพ หน้าต่าง เป็นโบ
พันล้าน หมื่นล้าน ใช่ไหม
นะครับ